อืม เอ๊ะนี่อะไรอ่ะ เก็บดูหน่อยแล้วกันนะ โอ้ยเก็บไม่โดน โอ้โหไม่โดน สงสัยอาจจะเป็นปืนฉีดน้ำก็ได้ ปืนฉีดน้ำ ลองดูแล้วกัน อ้าวเดี๋ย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 วทำไมฉันติดไฟขึ้นเฮ้ยอะไรอ่ะตะกี้ อ่าพอดีเลย จุ่มน้ำไปด้วย ทำไมผิวนายเป็นแบบนั้นน่ะเพื่อน ไม่รู้ เตะแม่งลงเลย เออฉันนอนเฉยเลย โอ้ ว่าไงแอปเปิล ไงเจ้าฟักทอง นายจะมาทำอะไรเหรออ๋อก็ฉันจะมานี่แน่วู้ฮู้ ฉันไม่รู้อะไรเลย นะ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  นะเรา ฉันหายใจไม่ออกก็ ช่วยด้วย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 ให้ก็ได้ช่วยด้วย โอ้โอ้ฉันกำลังจะจม โอ้โอ้ ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยโอ้โอ้โอ้ฉันกำลังจะจม ว่าไง สวัสดีครับผมนักสืบจิ๋ว ตรงนี้อาจจะมีเหตุการณ์การฆาตกรรมก็ได้ คนนี้อาจจะถูกแทงแล้วคนนู้นอาจจะโดนไฟไหม้ โอ้ แล้วตรงนู้นอะไรนะ สวัสดีอ้าวคุณยังไม่ตายหรือ ยังไม่ตาย แล้วเราเดินไปดูแล้วกันนะ อ้าว วันเราขึ้นมาตรงศพคนตายแล้ว เอ๊ะมันเป็นยังไงนี่ โอ้ยโอ้ย ลงจากเท้าจะเปียกหมดแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ยจะเปียกหมดแล้ว คุณยังไม่เชื่อหรอกแก๊กแก๊กแก๊ก ข้างหน้าฉันมีคนตายอยู่นะ อ๋อเดี๋ยวฉันจะจบไป เดี๋ยวนักข่าวนักสืบจิ๋วจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ บาย